สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เราก็จะมาเข้าครัวนะคะ ไม่ได้มาช่วยนะคะ มาดูค่ะ คุณแม่ขอถ่ายคลิปด้วยนะคะ
จ้ะ
อืมทำอะไรคะเนี่ย หลังจากขึ้นมาแต่นา
ย่างหมูจ้ะค่ะ ย่างหมูสู่กินนะคะ
วันนี้คุณแม่มีเมนูหมูให้ลูกๆกินนะคะ
ย่างคอหมูย่างค่ะคอหมูย่างนี่นะคะ
คอหมูย่างค่ะ
คอหมูย่าง ใหม่ๆสดๆนะคะ ข้ามา
ไม่ เพิ่งอันอามาจากโรงขาสันพี่น้อง
นี่เอามาจากฟาร์มสวัสดีจ้ะค่ะ ถ้าได้อาบน้ำมันจะกี่ตมอยู่
หมวกกับว่าท่านได้โพส <laughs> วันนี้คุณแม่ลงมือทำเองค่ะ
ลงมือทำเองนะคะกลัวคุณลูกหิวค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
อืม เนี่ย มาร์คแซ่บๆจ้ะค่ะ
มาดูกันค่ะ
มาดูผีค่ะ โอ้ยสัว ตุบไก่
อันนี้คืออะไรคะแม่เนี่ย อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
น้ำมันโคย
เอา มีด้วยเหรอ
มีสิลูก
ใส่อันนี้ถ้าใส่อันนี้ใช่ไหมถึงจะอร่อย
ใช่
ถ้าไม่มีอันนี้ไม่อร่อยใช่ไหมคะ
แมน
ต่อด้วย
ซอสจ้ะค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ
ซีอิ๊วขาวพี่น้อง แล้วก็
ย่างหมูเจ้าค่ะ จ้า ย่างหมูใส่น้ำอย่างเฮงค่ะ
ใส่น้ำยางเฮงลงไปสองขวดแล้วจ้า แล้วก็น้ำอัน อีกหนึ่งขวดค่ะ
หัวจงโปกหัวจงโปก ผงวิเศษค่ะคุณลูกค่ะ
ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลาย
นี่แล้ว
ใส่หน่อยกับโปกหน่อยใส่หลายกับโปกหลายค่ะพี่น้องขาเอา
อาสนะเกลือ เกลือ
ใส่น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลนิดๆให้หวานหวานหน่อยๆ
อันนี้คือนิดหน่อยนะคะเนี่ย
แล้วก็ตีนขยำโอ้ยไม่ใช่ มือขยำ
ขยำสดๆเลยนะคะพี่น้องขา คลุกให้เข้ากัน
โอ้
โอ๊ย
ย
คุณแม่อะไรหกคะเนี่ย ใส่พริกป่นนิดหนึ่งพี่น้องจะได้มีรสชาติเผ็ดแล้วก็หอมพริกด้วยใช่ไหมคะ
รสชาติ
อ๋ออันนี้คือการขย้ำนะคะพี่น้องค่ะ
เอาไปเตะเลยค่ะ
เวลาขยำผู้ชายต้องขยำแนวนี้บ่คะคุณแม่ เอา
ไว้เบิ่งหน้าเบิ่งไว้ ลูกมันมีบ่ค่ะ
จางบ่
ลูกเตะ
คุณแม่ยังไม่ได้ใส่เกลือนะคะ
ใส่เกลือบ่
โอ้ยเงินแต่เก้า
ใส่เกลือนิดหน่อย
เก้าคันลอกกับใครทางในมันก็ได้แต่ว่า
เพิ่มความนัวเพิ่มไอโอดีนค่ะคุณแม่
บ่ได้คันลมอันน่ะเอากระเจมาอันนี้ซะก่อน ถ้ามันลอกนะ
ตอนนี้คือกำลังหาเกลือพี่น้อง
เจมาหาอันบิดออกก่อนข้างในมันนั้น
โอ้ยละ
ต้องเอาตัวอยู่ในเฮือนน่ะที่หลังแล้วทำมันลอก
มาเฝ้าเด้อมาเฝ้าเด้อสิไปหาบน้ำเด้อ
คันเฮาสิลอกตัดไป ต้องกระเจไทยซะก่อนนะเฮือนละบาท จากเลยแต่เก่าเขามันลอกคันเฮาเข้าไผทางในเลยได้
เพิ่นติดเตาไว้สอง อันเตาหนึ่งพี่น้อง เตานั้นก็สิย่าง
เข้าไผ
เตานี้ก็สิย่าง
ใส่ก่อน
ค่ะ
ทำทำมันห้องลงล่างพี่ทำ
คุณแม่สิไปตอนใดว่าสิพาลูกสาวไปนำว่าซั้น
ไปใช่ก็
ไปบุญ ไปเต้น ไปเต้นอันฮ้านเวทีนะคะคุณแม่
อ๋อ จักหน่อยเลยค่ะ
จักหน่อยนี่บ่คะ
เมียนค่ะ
กินอันกินผู้ชายแล้วจั่งไปแม่นบ่คะเนี่ย
เมียนแล้ว
อันนี้กินอันนี้แล้วจั่งสิไปพี่น้อง กินหยังแซ่บนัวจั่งไป คันบ่แซ่บบ่นัวคือบ่ได้ไปครับพี่น้อง หลังจากเราแซ่บนัวแล้วก็สิไปตี้ค่ะพี่น้องค่ะ ไปตี้เรือนอันบ่าวออยก่อนแล้วค่อยอันลงไปแดนอยู่หน้าฮ้านเวทีค่ะพี่น้อง
ไปตี้ก็คือไปดำนานั่นแหละค่ะ
ไปตี
เอา
ลงให้หน้าตีให้หน้า
อ้า ไปเหยียบย่องขี้ตมแม่นบ่คะ ตีแล้วก็ตีดลงนาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ใส่ไฟแรงบ่ได้เนาะ มันมีไขมันหรือเปล่าคะคุณแม่
มะพร้าวไม่ชุก
คุณแม่เราก็ต้องสิไปอาบน้ำครับพี่น้อง
โอ้ย
ขึ้นมาบ่ทันอาบน้ำเลยจ้า
แม่ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย โอ้ย หันในตาขี้เถ้ามันเนี่ยดิ
อ้าว อันนั้นมันอยู่ในหันได้ซ้ำมันอยู่ในหันนะ
ในตากดิค่ะ
ซ้ำขี้เท่าโอ้ยก็เงี้ยงใช่แล้วก็กวดกวดกวดเขาโล
โอ้ย มันก็ มันก็ปลิวแล้วเนาะ ลมแรงอยู่ พู้น กำใส่เลยค่ะคุณแม่ โอ้โฮ สด ๆ เลย
ล่างไม่หีบไม่เนี่ย
มิติใหม่ของการใส่ขี้เถ้าพี่น้อง
ไม่ใช่มันหิวไม่ใช่จะหิว
เขากินบะซุสมุ
ฮะ อ๋อหิวสิอย่าง หอยยัง
จะย่างหมูพี่น้องจ๋า
ลาบหมูมีเหรอ
กับข้าววันนี้มีอะไรบ้างคะคุณแม่
ลาบหมู
หมูหมูค่ะ
มีแต่หมูเหรอ
รับหมูกะประมาณสามวันที่แล้วมันยังเหลืออยู่
อื้อหือ คุณแม่ชอบเอาของเหลือให้ลูกกินครับพี่น้องค่ะ
ของเรือจากแม่ปะ
ของเหลือจากแม่จนของสดคุณแม่กินค่ะ ก็เลยเอาของเหลือมาให้ลูกค่ะพี่น้องค่ะ คุณแม่นี่รักลูกมากนะคะเนี่ย
โหด ร้ายจริงๆทำไมแม่หญิงประยอง สุดเช้ามอง น้ำตา ในห้องหัวใจ ไรที่พรักพริงโอ้ย น้ำลายแตกลงนี่บนเลย
อันนี้เพิ่นจะเพิ่น่จะใช้น้ำลายในการอัน
แซ บ
อิหยัง
มักบ่หมูว่ะ
ในในการมาแล้วก็ใช้น้ำลายในการสืบ อันสืบทอดพี่น้อง สืบทอดความเป็นผีนั่นเองค่ะ อ๋อ คลุกไว้กัน
ซุกกะซุกบ่อยากซุกกันอยู่ห่าง
เอา ส่วนทางนั้นกำลังล้างอันนะพี่น้อง ล้างเหล็กย่างอยู่ค่ะ
เบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อ อาบน้ำก่อน
ใส่ไฟอ่อนๆในการคลุกในการอันย่างค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้คุณแม่ทำอันอิหยังเกาะ หมูอัน มาร์กน้ำยางเฮงค่ะพี่น้องซื้อลูกสาวกิน โอ้ยคุณแม่นั่นแหละของลูกชอบค่ะคุณแม่ค่ะเนี่ย นี่ของลูกชอบค่ะเนี่ยนี่ไง อันนี้ของชอบค่ะเนี่ยอ๋อแน่นอนสิ พี่น้องของสะเวยมากินนะนะ
เออ
ที่ได้กินด้วย
เมื่ออาบน้ำเขาว่า
สาธิตสาธิตวิธีกินกล้วยให้ฉันดูหน่อยสิ
ครับ
โอ้ยดีๆสิอ้ายไม่ใช่อย่างนี้เธอต้องแบบเยอะเยอะหน่อยยั่วหน่อย
อ๋อ
มันบ่ได้มันบ่ได้
ยั่วหน่อยสิ
มันก็เจ็บมันที่มันตายข้าวเอาลูกมันมา
ไม่ใช่อันนั้นมันอมไม่ใช่กิน
หันแล้ว
สอนวิธีกินกล้วยจ้าไม่ใช่วิธีอมค่ะ
หมูบอกทาง
อืม ขออนุญาตตันทางนิดนึงนะคะ อันนี้คือวิธีกิน วิธีกินของอีจอยนะครับพี่น้องคะ
มา อะไรมีผู้ชาย
มันลอยนะหันแล้วมันมันบกอนะ
อ้าย เลิศมากเอาท่านี่เป็นบอ
เอาหันได้หาแปลไว้นะประตูนั่นไปไถ
อันนี้คือหมักบัวครับพี่น้องค่ะ
ถ้าประตูบ่ได้ก็ยังเขา
ไป
เพิ่นมาขายบางนึงนี่หมักบัว
ไป เดี๋ยวจะใครหนึ่งก่อนมันตาย
ส่วนน้ำอารมณ์น้ำอันหญิงฉันอยากลองซิมน้ำอันนะเบิ่งแหม
อันนี้ก่อนลอกนะมันบกอ
ยิงร้อยไปใส่เนาะ
เอ
น้ำสีชมพูนั่นน่ะฉันอยากลองชิมดู
อ ถ้ามันลอกนะคันเขาลอกใส่กุญแจนะเขาเข้าไปได้ข้างในมันก็ออกอันนี้มันใช้ก็ได้
อ้าย ในหันก็จะมีน้ำนางเอกและก็น้ำนางร้ายค่ะพี่น้อง
แม่
ผู้ใดกินน้ำนางเอกก็จะเป็นนางเอกค่ะพี่น้องผู้ใดกินน้ำนางร้ายก็จะเป็นนางร้ายนะคะ
บุญบุญบุญ
ส่วนคันผสมกันก็สิทั้งดีทั้งเอกนะพี่น้องทั้งร้าย
เอาหมูใส่ไว้นะ
ว้ายหมูเป็นจังไดเนี่ยเนาะ
เอาไปก่อน
ลืมครับพี่น้องหมูเขาเป็นแนวไหนแน่คะเนี่ยแตกตบตับตบตับพี่น้องจ๋า
หวานมา
ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวแก่พวกหวาน
ตอนนี้คุณแม่เรากำลังไปอาบน้ำค่ะ ก็เลยอันถิ่มหมูไว้ให้ลูกสาวฝากว่าจันนี่น้ำมาแล้วจ้า อันนี้น้ำแดงนะครับพี่น้องค่ะ
ใบยัง
โอ๊ย
บอกหนูตัด ใช่ใช่ตัวน้องใช่ป่ะ
ใส่ค่ะ ว้ายยังตกอ่ะนะ
เนี่ย
อันนี้คือย่าง ย่างก่อนครับพี่น้อง สองตอนนะคะ
ใช่ใช่ก่อนช่องตอนก่อน
อืออันนี้ลองพริกเบิ่งดู
ตีรถบุ๊
โอ้โห อันนี้บ่ได้ใส่น้ำมันนิดนึงเพราะมันมีมันนะครับพี่น้อง มันก็ออกใหม่ๆน้ำน้อยหนึ่งนะคะ แน่นอนค่ะคุณแม่ทำนี่อร่อยแน่นอนครับพี่น้องค่ะ เพิ่งจะเคยกินฝีมือของคุณแม่อัมรานะคะพี่น้อง ง่ายได้สิได้กินฝีมือคุณแม่นี่ แน่นอนวันนี้คุณแม่ตั้งใจทำให้ลูกสาวกิน แบบว่าอยากให้ลูกกินของอร่อยเดี๋ยวจะได้มีโปรตีนจะได้มีประโยชน์แก่ลูกค่ะพี่น้องค่ะ เกิดเลยลงมือเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง รับรองความแซ่บความนัวมาเต็มกับพี่น้องเอ้ยน้ำยังเฮงกับเต็มพร้อมครับพี่น้อง
เป็นน้องไอ้คนเฮามา
ขอบพระคุณนะคะทุกๆคนที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณมาก
ช่วงนั้นมือเราพอ
โอ๊ย ตกสิตกแล้วไงหลังแล้วนี่
ตู้ของเฮาน่ะ หลายตู้เลย เออแม่ความเจ้าเออ
เออมาวันนี้ก็ขอเก็บบรรยากาศไว้ตรงนี้นะจ๊ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าด้วยจ้า
น้องเฮาก็เป็น
หอมเด้
ย่างนั่น
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆจ้า สวัสดีค่ะ